สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง qonnae กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำ vlogmas mas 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 กันนะคะ แล้วก็คือต้องเกริ่นก่อนว่าเปิดเทอมมานะคะ เราจะมี January mock ก็คือแบบเป็นการ mock ของแบบ เอ เอส level นะคะ ซึ่งแบบคือมันสำคัญมากทุกคน เออ ฉะนั้นก็คือแบบอันนี้ก็คือช่วงที่ทุกคนจะต้องมาอ่านหนังสือกันนะคะ ทุกคนก็จะเห็นแบบความสู้ชีวิตของเราใน vlog นี้เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูกันว่าในหนึ่งสัปดาห์เราแบบว่ามีวิธีการเตรียมตัวอ่านหนังสือสำหรับการสอบ mock ที่จะมาถึงนี้ยังไงบ้างนะคะ ก็ไปดูกันเลย อยากจะให้ดูความยุ่งของแบบช่วงเดือนที่ผ่านมานะคะ <coughs> โอเค ก็คือยุ่งมาก แล้วก็ตอนนี้เราอยู่วันที่สิบสี่เพิ่งจบวันที่สิบสี่ไปเนาะ แต่ก็คือแบบงานมันก็ไม่ได้เคลียร์เสร็จขนาดนั้น คือตอนนี้เรากำลังจะมาทำการบ้าน ไอ เอล กันนะคะ เพราะว่าเรามีแผนว่าจะสอบ ไอ เอล เดือนหนึ่งปีหน้าแบบปลายปลายเดือนหนึ่งเออทุกคนก็จะบอกว่าแบบปีนี้มันเป็นปีที่แบบสาหัสมากเพราะแบบเราเป็นเด็กเจ็ดสิบใช่ไหมซึ่งแบบคือเราต้องเตรียมสอบ เอ เอส level เตรียมสอบ แซท สอบ ไอ เอล แล้วก็คณะที่เราอยากเข้าที่จุฬาเขาต้องสอบ เอ ซี ที ด้วย คือแบบมีสอบเยอะมากๆ คือจะไม่ไหวแล้ว ก่อนที่เราจะไปทำ ไอ เอล นะคะ เราลืมไปว่า <laughs> เรามีงานอีกอันนึงเหมือนกัน อันนี้ก็คืองานวิชา อี พี คิว นะคะ ก็คือวิชานี้เขาจะให้เราแบบ research แล้วก็แบบเขียนวิจัยเกี่ยวกับแบบว่าหัวข้อที่เราเลือก
ซึ่งเรารู้สึกว่าวิชานี้มันมีความยากตรงที่ว่าเราต้องแบบบริหารจัดการเวลาได้ดีมากๆ
เพราะว่างานส่วนใหญ่เราจะไม่ได้ทำในห้องเรียนแต่ว่าเราต้องมาทำในเวลาส่วนตัวแทน โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราทำตารางอันนี้เสร็จแล้ว แต่ก็คือเดี๋ยวเราต้องกลับมาอัปเดตเพิ่ม แล้วเราก็คือแบบว่า อันนี้คืองาน อี พี คิว เรานะคะ ที่แบบทำ activity เราก็แบบว่าเออแต่ละ session เราแบบทำอะไรไปบ้าง แล้วก็มีอันนี้อีกก็คือ <laughs> งานแบบเต็มมาก อันนี้คือแบบเราทำ table เองนะคะ ก็คือแบบเราจะต้องทำเป็นเหมือนแบบว่า table ที่แบบเอาไว้แบบว่าเก็บพวกงาน research ต่างๆแบบเออข้อมูลเยอะมาก
ข้อมูลมากเกินไป ขัดแย้งกัน โอ๊ยหัวฉันจะระเบิดอยู่แล้ว
เอาจริงว่าทุกคนทุกคนอาจจะเห็นว่าคุยแบบเราดูขยันมาก เอาจริงๆคือมันเป็นเพราะว่าเราไม่ได้ทำอะไรเลยมาทั้งวันนี้เลยแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยแบบมันไม่ได้เราจะจบวันแบบนี้ไม่ได้แล้วเข้าใจไหมเราต้องแบบขยันทำอะไรสักอย่างหนึ่งก่อน จะได้แบบไม่รู้สึกผิด ตอนนี้เราทำ ไอ เอล task หนึ่งเสร็จแล้วนะคะ ซึ่งแบบมันใช้เวลาเยอะกว่าที่เราคิดอะคือแบบเหมือนเราอะต้องพยายามตั้งใจให้แบบเขียน ไอ เอล task หนึ่งให้เสร็จภายใน ยี่สิบ นาทีใช่ปะแต่เราใช้เวลาไปทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด นาทีแบบโอ้ คือตอนแรกอะเราวางแผนว่าเราจะทำ task สองวันนี้ด้วย แต่ว่าแบบมันดึกแล้วก็คือคือมันก็เริ่มดึกแล้วแล้วแบบว่าคือเราอะเป็นภูมิแพ้ใช่ไหมทุกคนแบบว่าเสียงมันก็อู้อี้นิดนึงอะแล้วก็แบบเจ็บคอด้วยแล้วก็แบบมีน้ำมูกด้วย ก็เลยเลยแล้วเราก็เพิ่งกินยาไปก็เลยรู้สึกว่าแบบว่าเออไปนอนก่อนดีกว่า <laughs> ก็เลยเดี๋ยวคิดว่าเดี๋ยวตื่นมาทำ task สองวันพรุ่งนี้นะคะ ก็นั่นแหละทุกคนวันนี้ได้ task หนึ่งก็โอเคอยู่
เช้าวันต่อมานะคะเราก็กินข้าวเช้าแล้วเราก็ดู Vlogmas ของพี่เชอร์ไปด้วยนะคะ จะบอกว่าชอบพี่เชอร์มากตามมาตั้งแต่ป สาม แล้ว
อันนี้ก็คือเรานั่งเขียนนะคะ แบบ task สอง คือเรารู้สึกว่าเราเขียนแบบ paragraph เนี้ยยาวเกินไป แล้วแบบอันเนี้ยมันก็สั้นเกินไปใช่ป่ะ แล้วคือเรามีเวลาเขียนประมาณ สี่สิบ นาทีใช่ป่ะ แต่ว่าอันที่ที่เราทำตอนนี้คือเราใช้เวลาเขียน สี่สิบห้า นาที ซึ่งมันเกิน ซึ่งมันไม่ได้ค่ะทุกคนก็แบบตายละ แล้วคือเราจะสอบแบบเดือนหน้าแล้วด้วย ตายแน่เลยอะ
แล้วก็หลังจากนั้นเราก็มาเรียนพิเศษเลขตอนเย็นต่อนะคะ คือแบบว่าเอองงงงง
คือเบลอไม่ไหวนะคะเมื่อกี้เพิ่งกินยาไปอีกสองเม็ด กินเทลฟาส สภาพไหวไหมก่อน นั่นแหละทุกคนที่เราคิดว่าวันนี้น่าจะนอนเร็ว แต่ว่าก่อนนอนเราจะมาทำ Duolingo ภาษาญี่ปุ่นกันนะคะ ทุกคนขออวดหน่อย อุ้ยเหมือนเลขพายเลยอะสามจุดหนึ่งสี่หนึ่งเลยแบบคือแบบก่อนหน้านั้นนะเราเคยเรียน Duolingo ภาษาเกาหลีด้วยนะทุกคนเรียนได้แบบไม่รู้ว่าแบบเกินสามร้อยหกสิบห้าวันด้วยอะแต่เสร็จแล้วก็แบบเหมือนลืมทำไปวันหนึ่งแล้วมันก็หายไปเลยใช่ไหมแล้วเราก็รู้สึกว่าเออถ้าเราเรียนภาษาญี่ปุ่นไปมันน่าจะได้ใช้เยอะกว่าก็เลยเปลี่ยนมาเรียนภาษาญี่ปุ่นนะคะ
東京は大きい都市です。
โตเกียวは大きい都市です。ฮีคอมโบ เอ็กซ์ ห้า ดูโอน่ารักนะเอาจริง
แล้วก็วันต่อมาช่วงเย็นๆเราก็ออกมาซ้อมธนูนะคะ เอาจริงๆจะบอกว่าแบบหนึ่งวันเราก็ไม่ได้ทำอะไรเยอะมาก ก็เลยแบบว่าไม่ค่อยได้แบบถ่ายคลิปไว้เท่าไหร่ เพราะแบบเออมันก็แบบรูทีนแบบซ้ำๆเดิมๆ ก็กลัวทุกคนจะเบื่อกัน เอาเป็นว่าโปรดติดตามตอนต่อไปใน Vlogmas Part สอง นะคะ